มาถึงปุ๊บก็จะเห็นเลยไฟนะคะ ช่วงไฟของเขานะบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวมากให้อารมณ์สปอร์ตแบบสุดๆเลยนะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง สอง จุด แล้วก็สเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคันนี้สวยมากสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า J ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ เราเปิดราคาขายนะคะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ Beauty นะคะ ในช่อง YouTube สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะ วันนี้นะคะ Beauty จะพามาชมรถนะคะ เข้าใหม่เลยนะทุกคน แล้วก็บอกเลยว่าเป็นแบรนด์หลักนะ แบรนด์ยอดนิยมนะคะ ก็คือเจ้าคันนี้เลย Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุด ห้า J ปี สองพันสิบสาม เกียร์ธรรมดา <laughs> นะคะ เออ มาเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะ ว่าเจ้าคันนี้มีอะไรน่าใช้กันบ้างนะคะ นี่นะ มาถึงปุ๊บก็จะเห็นเลยไฟนะคะ ช่วงไฟของเขานะบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวมากให้อารมณ์สปอร์ตแบบสุดๆเลยนะทุกคนนะคะ มาพร้อมกระจังหน้านะคะ ที่คาดโครเมียมเล็กน้อยนะคะ ก็คือแบบลูกเล่นของเขาเนาะ อ่า ไล่ลงมาด้านล่างนะคะ นี่มาพร้อมสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตทางด้านหน้านะคะ แล้วคือมีแบบว่า แต่บิวตี้ชอบนะคะ ตรงนี้เนี่ย สเกิร์ตช่วงนี้คือสวยนะ นี่เป็นแบบเป็นลูกเล่นนะคะ เป็นลายของเขาประมาณนี้นะ เห็นไหมพี่โอ นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ นี่คันนี้คือสีแบบกริบมาก แล้วก็ที่สำคัญแทบจะไม่มีรอยขนแมวเลยนะทุกคนนะ อ่ะ โอเค มาทางด้านของล้อยางกันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นล้อยางนะคะ เป็นปียาง เป็นปี สองพันสิบเก้า นะทุกคน เป็นขอบ สิบห้า แต่ที่สำคัญมาพร้อมแม็กนี่ ซิ่งไว้ก่อนนะคะ คือบอกแล้วว่าเจ้าคันนี้นะ เล่นสีดำกับสีโครเมียมนะคะ เดี๋ยวไล่มาดูกันเรื่อยๆเนาะ อ่ะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ มีที่แก้มซ้ายและแก้มขวา แล้วก็กระจกซ้ายแล้วก็กระจกขวานะคะ ทุกคนนะ ให้อารมณ์แบบว่ายามค่ำคืนคือแบบโดดเด่นนะคะ อ่ะ เรามาดูของช่วงสเกิร์ตด้านข้างกันบ้างนะคะ สเกิร์ตด้านข้างนะ ก็คือสีเดียวกับตัวรถคือสวยนะทุกคน เขาแต่งสเกิร์ตสวยมากคันนี้ เอามาดูลายตรงนี้นะคะ เป็น อ่า เป็นยี่ห้อของเขาหรือเปล่านะ บี เอ็ม Sport นะคะ นี่นะคะ นี่มีลายเหมือนกันเหมือนกับข้างหน้าเลยนะ สวยมากนะทุกคน แล้วก็เล่น เล่นสีด้านข้างนี้นะคะ ก็คือเป็นสีโครเมียมเป็นคาดแบบนี้นะคะ เด่นมากๆทุกคนบอกเลยนะ อ่ะ ไป เดี๋ยวไปชม เจ้าเม็ดอาร์คกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่บิวตี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ไล่มาเลยนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ เออ รถที่โครงสร้าง ดีๆจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะคะ อืมอย่าแอบมองข้างในนะ เดี๋ยวไปที่หลังนะบอกเลยนะคะ ทั้งแม็กทั้งล้อทั้งสเกิร์ตคือแบบว่าโทนเดียวกันหมดเลยทุกคนนะแสดงว่าแบบว่าเขาชอบความสปอร์ตมากนะคะเจ้าของคนเก่า นี่อะเรียงตัวสวยงามแบบนี้เลยนะคะอ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะนี่มาถึงด้านหลังนะทุกคนเราก็จะมาเจอคิ้วโครเมียมโดดเด่นเป็นสง่าตรงนี้นะคะพร้อมโลโก้ของเขาแล้วก็รุ่นของเขานั่นเองนะคะเจ้า Vios คันนี้แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมเซ็นเซอร์หลังสองจุดแล้วก็สเกิร์ตนะคะสเกิร์ตรอบคันเลยนะคันนี้สวยมากนะคะประมาณนี้อ่ะเปิดนะคะโอ้โหกว้างไม่ไหวนะคะบอกเลยว่ากว้างไม่ไหวอ่ะทางหน้าของยางอะไหล่นะคะก็คือใหม่กริบๆนะคะนี่เราก็ดูแลทำความสะอาดให้อย่างดีนะคะซื้อรถจากสุวรรณโณนะคะรับรองความสะอาดเลยทุกคนแบบว่าสะอาดมากนะคะมาพร้อมนี่แล้วก็จะมีเครื่องมือเครื่องมือนะโอเคประมาณนี้นะคะอ่าเนาะน็อตด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะคะก็คือแบบสวยงามทุกคนมาพร้อมแบบว่าไอ้ตรงเนี้ยคือแบบเรียบร้อยมากเลยนะกิฟเกิบก็คือแบบเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านฝั่งนี้กันบ้างนะคะอืมนะดูซิว่าเรียงตัวสวยงามอยู่หรือเปล่านะคะนี่สวยมากนะคะโครงสร้างยังดีอยู่เลยนะไม่บิดไม่งอไม่คดไม่เบี้ยวแต่อย่างใดนะคะโอ้ยซื้อรถกับสุวรรณโณนะคะสามารถมาเปิดแงะดูได้ทุกจุดเลยนะทุกคนมันจะได้แบบว่าง่ายต่อการตัดสินใจนะบางทีแบบเออบางคนมาแบบว่าไม่กล้าเปิดดูอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าสุวรรณโณนะให้เปิดดูได้หมดเลยค่ะให้ทุกให้ลูกค้าทุกท่านคือแบบให้สบายใจอะเนาะอ่ะโอเคเปิดอุ้ยนะคะอ่ะโครงสร้างดีนะคะส่วนก็เป็นปี สองพันสิบสาม จริงๆประมาณนี้เลยนะคะอ่ะโอเคเชื่อว่าหลายคนนะอยากจะเข้าไปดูในรถกันแล้วสิท่านะคะเออพามาเปิดขนาดนี้เดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันบ้างดีกว่านะคะว่าในรถเขาคลุมโทนด้วยสีอะไรกันจ้าไปเลยโอเคค่ะตอนนี้บิวตี้ก็ได้นั่งอยู่บนเจ้า วีออสนะคะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องอย่างรวดเร็วนะคะเพราะอากาศด้านนอกค่อนข้างร้อนนะคะโอเคเหยียบคันเร่งโอ้โหนะคะเงียบไหมพี่โออ่ะบิวตี้จะบอกว่าให้พี่โออ่ะไล่ตั้งแต่หน้าในตรงทางด้านของไอ้ฝาไอ้ทางนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามันมีลวดลายที่แบบว่าสวยมากๆนะคะเป็นลูกเล่นของเขาเนาะนี่นะคะนี่อ่ะทุกคนดูนะนี่นะคะลูกเล่นของเขานะคะ นี่เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ บางคันเป็นสีเทาใช่ไหมพี่โอ แต่อันนี้คือแบบมาพร้อมลูกเล่นของเขานะคะ เนี่ย สวยมากนะคะ เครื่องเล่นของเขาก็คือใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะ ซี ดี ดี วี ดี นะคะ ใช้งานได้ปกติเลย แล้วที่สำคัญแอร์เย็นมากนะคะ นี่ทางด้านล่างก็เป็นแอร์นะคะ ก็ปรับกันไปเลยค่ะนี่ ให้ลงตรงไหนอ่ะไปไปลงนี้นะคะ นี่อย่างนี้นะคะ นี่ระดับความเย็นใช่ไหมทุกคน นี่ประมาณนี้นะคะ ช่องเสียบที่แบบว่าบุลงบุหรี่นะคะ นี่จุดได้จากทางนี้เลยนะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าคันนี้เลขไมล์นะคะ จับต้องได้นะคะ เป็นเรื่องจริงก็คือหนึ่งแสนนะคะ เออ เลขไมล์ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะสำหรับปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ แอร์เย็นมากพี่โอ นะคะโอ้ที่เก็บแก้วก็คือมีนะคะนี่แอร์แบ็กสองลูก อีกอย่างหนึ่งนะ สำคัญเลยก็คือว่าถ้าวัยรุ่นท่านใดนะคะ แบบโอ๊ยไม่ไม่พาไปดูรถเกียร์ธรรมดาบ้างเลยอะไรเงี้ย วันนี้นะบิวตี้พามาดูรถเกียร์ธรรมดาแล้วนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยงาม ขับซิ่งๆนะทุกคนเกียร์ธรรมดานี้ซิ่งกว่าอะไรทั้งนี้ <laughs> ประมาณนี้นะคะเบาะก็คือเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ที่วางเท้าคือเอาเงี้ยคันนี้คือคุมโทนมากเลยอะเนาะ เฟี้ยวมากคันนี้ทั้งทั้งทั้งคันน่ะชอบมากๆถ้าใครนะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าสามห้าเก้าสี่หนึ่งห้านะคะ และอีกหนึ่งเบอร์นะศูนย์เก้าสามห้าเก้าสี่หนึ่งสี่ค่ะ ไม่มีเวลามานะคะ ลางานไม่ได้ไม่เป็นไรนะทุกคนเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ถึงที่ทำงานเลยนะทุกคนก็คือแบบว่าสามารถ request ได้เลยว่าเออตอนนี้สะดวกตรงไหนอะไรเงี้ยนะคะ ทางเรามีบริการให้ถึงบ้านเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวบิวตี้จะพาไปชมทางด้านของห้องเครื่องบ้างนะคะ ซื้อรถนะยังไงก็ต้องดูห้องเครื่องนะทุกคนไปเราไปดูห้องเครื่องกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวบิวตี้พามาชมทางด้านของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าหัวใจของรถนะคะ เป็นยังไงนะคะมาเลย สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ นี่ไล่มาตั้งแต่น็อตฝากระโปรงนะทุกคนก็คือน็อตไม่มีการไขนะคะ นี่รูยังกลมนะคะนี่นะคะ ดูได้เลยนะคะทุกคนนี่ซูมเข้าไปแบบซูมเลนส์แล้วซูมลึกนะคะพี่โอนะจะได้แบบให้ลูกค้าเนาะได้แบบว่าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ ประทับตาโตเยอะอยู่ตรงนี้นะคะสำเนียงอาจจะได้นิดนึงประมาณนี้ แล้วก็ สติกเกอร์นะคะ นี่มอกก็คืออยู่ครบนะคะ แก้มเป็นไงบ้างแก้ม แก้มน้องนาง ช่างดำกว่าใคร ดำมากคันนี้ทุกคนใครชอบสีดำนะมาจัดได้เลย ดำมาก โอเค แบตเตอรี่ก็คือแบบยาวๆไปเลยนะทุกคน แบตใหม่ คานหน้าสวยงามนะคะ สวยมากคันนี้คือรอยเฉพาะว่ารอยขนแมวนะทุกคนแทบจะไม่มีนะคะ ถ้าไม่เชื่อนะ ร้านเปิดบริการทุกวันนะ สามารถมาดูรถทดลองขับได้เลยนะคะ ตอนนี้แบบซูโนแบบว่าเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดแต่อย่างใดเลยนะคะอ่ะเชื่อว่าหลายท่านคงอยากจะทราบราคาเจ้าคันนี้แล้วนะคะสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ เราเปิดราคาขายนะคะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกคนผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าใครสนใจเป็นเงินสดนะคะ สามารถหลังไมค์ได้เลยนะคะ เออประมาณนี้นะคะ แล้วก็เบอร์นะคะ ถ้าไม่สะดวกมานะ แต่อยากแบบว่าอยากจองไว้ อยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า นะคะ แล้วอีกหนึ่งเบอร์นะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ นะทุกคน โอ้โห เสียงแหบนะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก่อนจากกันนะคะ Beauty สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีและบิวตี้ด้วยนะ เออสำหรับวันนี้เสียงไม่ไหวสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ